ฮอตไลน์สายสุขภาพ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกับทั้งสองท่าน ท่านแรกนะคะเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ และอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ที่ใช้จริง วันนี้จะมาบอกเล่าประสบการณ์ค่ะ พูดคุยกับคุณออยศิราสมิน และคุณก้อยปวีพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าเขินๆยังไงไม่รู้เพราะว่า <laughs> เห็นทั้งสองสาวมานั่งในรายการและก่อนหน้านี้นะคะ เห็นในห้องแต่งหน้า ผิวพรรณทั้งสองท่านดีมาก แล้วทั้งสองท่านบอกว่าเดี๋ยวจะบอกในรายการยังไม่เฉลยตอนนี้นะคะพี่หน่อย
ขอบคุณค่ะ
งั้นถามคุณออยก่อนเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ที่บอกว่าจะมีเรื่องราวพิเศษพิเศษยังไงคะ
วันนี้เนี่ยออยมีเรื่องราวที่พิเศษสำหรับแฟนรายการฮอตไลน์สายสุขภาพเลยล่ะค่ะนั่นคือนวัตกรรมที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะนั่นคือคอลลาเจนคอมเพล็กซ์ที่หลายๆคนตอนนี้ในประเทศไทยกำลังพูดถึงเยอะที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ
และก็คอลลาเจนคอมเพล็กซ์นี้ยังตอบโจทย์ค่ะสำหรับสังคมสูงวัยโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะคะตอนนี้เขาให้ความสำคัญเป็นอย่างมากด้วยล่ะค่ะ
คอลลาเจนคอมเพล็กซ์มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะคุณออย
ค่ะตัวแรกเลยก็คือทางด้านของ เอช เอ ซี พี นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นแล้วก็สร้างเกี่ยวกับผิวผมเล็บของร่างกายของเรานะคะตัวที่สองเลยนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะกระตุ้นในเรื่องของไตรเปปไทด์นั่นเองค่ะเป็นคอลลาเจนที่เรียกว่าสร้างการดูดซึมได้ดีแล้วก็เป็นโมเลกุลขนาดเล็กค่ะเวลาที่เราชงกับน้ำแล้วเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการผลักดันนะคะเข้าสู่บริเวณข้อต่อในการสร้างนะคะเซลล์แล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงต่างๆนะคะส่วนต่อมาค่ะก็คือทางด้านของ
อืม อืม
Type ทู ตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปนะคะตรงจุดที่บริเวณซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นกระดูกอ่อนกระดูกข้อต่อทุกๆส่วนของร่างกายของเราที่ต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะนอกจากนี้ก็ยังจะมีทางด้านของคามูคามูแล้วก็อาเซเลล่าเชอรี่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีวิตามินซีมากกว่าส้มหลายเท่าเลยทีเดียวค่ะสุดท้ายเลยก็คือจมูกข้าวญี่ปุ่นนะคะกับโคคิวเทนตัวนี้เนี่ยจะเมื่อเราทานเข้าไปปุ๊บจะช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำในร่างกายแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มเรียบลื่นนะคะแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะซึ่งทางด้านของผลิตภัณฑ์นี้ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนค่ะก็ถามถึงมาเยอะมากว่าใครเป็นเจ้าของ
ค่ะ เคยทราบมาว่ายี่ห้อเนี้ยเป็นของคุณบอยพิษณุใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยออยเองเนี่ยได้มีโอกาสมารู้จักกับพี่บอยพิษณุนะคะจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนะคะที่ออยได้พูดถึงมาทั้งหมดนั่นคือ ยู-คอลลาเจน นั่นเองนะคะที่พี่บอยพิษณุเนี่ยเขาได้ริเริ่มโดยการได้ทดลองด้วยตัวเองค่ะจากประเทศญี่ปุ่นเลยคือซื้อมาแล้วก็รับประทานหลายกระปุกอย่างต่อเนื่องจนเห็นผลค่ะก็เลยให้กับคุณแม่ที่มีอายุค่อนข้างมากละและก็มีปัญหาเรื่องของเวลาเดินลงบันไดกระดูกข้อต่อแล้วบางทีรู้สึกมีอาการปวดร้าว
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
อยู่บ่อยๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเออลองให้คุณแม่ทาน หลังจากที่คุณแม่ได้ทานค่ะ คุณแม่เองเนี่ยก็มีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทุกวันนี้สามารถที่จะเคลื่อนไหวออกกำลังกาย
ค่ะ
สามารถที่จะเดินอะไรต่างๆแบบนี้ได้อย่างคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น
อืม
พี่บอยเองเนี่ยก็เลยได้ลองให้เพื่อนๆในวงการบันเทิง
อ๋อ
ลองทานก็ต่างคนต่างติดใจ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ขายดีมากค่ะในตลาดออนไลน์ และครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวในทีวีเป็นที่แรกเลยค่ะ
ซึ่งคุณบอยอ่ะเริ่มต้นคืออยากหาอะไรให้คุณแม่ทาน
ใช่ค่ะ
นะคะ ตอนนี้ก็เลยทั้งตัวเองแล้วก็คนใกล้ชิดคนในวงการบันเทิงทานหมดเลย
ใช่ค่ะ
ถัดมาที่คุณก้อยซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เรื่องการดูแลตัวเองด้วยคอลลาเจนตัวนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ก่อนเข้ารายการอย่างที่บอกนะคะว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าดูหน้าเด็กๆแล้วก็ดูอายุไม่มาก ให้คุณก้อยแนะนำตัวว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ทำอาชีพอะไร
ค่ะ ตอนนี้อายุ สามสิบเก้า นะคะ แล้วก็ทำเป็นอาชีพเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ ทำงานเบื้องหลังกองถ่ายเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ทำมาทั้งหมดก็ตั้งแต่เรียนจบมาจนตอนนี้ก็
อืม
สิบห้า ปีแล้วค่ะ
งานไม่สบายเลยนะ
โอ้งานกองถ่ายนี่เป็นอะไรที่เหนื่อยมากค่ะพี่ ก็คือต้องทำทุกอย่างเลยค่ะ ก็ไม่ใช่โปรดิวเซอร์ที่นั่งสวยๆชี้นิ้วนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำทุกอย่างจริงๆ
<chuckles>
คือตั้งแต่ออกกอง ถ่ายงานเอง
ค่ะ
บางทีก็เซตไฟเอง เลิกกองก็ต้องยกของเก็บ
อืม
ถ่ายงานเสร็จปุ๊บก็จะเข้าห้องตัดค่ะ จะเข้าห้องตัดเพื่อที่จะนั่งตัดงาน
เรียกว่าผู้ชายทำยังไงเราก็ทำแบบนั้น
บางทีเยอะกว่าผู้ชายด้วย
เหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็คือถ่ายงานเสร็จปุ๊บกลับมานั่งตัดต่อ ตัดต่อตั้งแต่เช้ายันค่ำเพื่อที่ให้งานออกมาเสร็จ
ค่ะ แล้วก็ทราบว่าหลังจากนั้นขณะทำงานแบบนี้คุณออย
ค่ะ
คุณก้อยท้องด้วยณตอนนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หยุดงานไหมคะตอนนั้น
ไม่หยุดเลยค่ะ ไม่เคยหยุดงานเลยสักวันเดียวจนถึงนาทีสุดท้ายก่อนเข้าห้องคลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ทำทุกวัน แบกท้องโตไปทำงานทุกวันค่ะ
ค่ะ
ทุกคนในกองถ่ายจะชินตาว่าไก่ท้องโตมาทำงานแบกลูกมาทำงานอีกแล้วนะ
อา
งกจังเลย แต่เราทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกเราอะค่ะ
ตอนนั้นร่างกายปกติไหมคะ
ช่วงก่อนท้องมีอาการปวดขาปวดเข่านิดหน่อย แต่ว่าก็ไปนวดค่ะ ไปนวดแล้วก็หาย
ค่ะ
แต่พอหลังคลอดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ อาการมันหนักกว่าเดิมค่ะพี่
เป็นยังไงคะ
มันปวดปวดหลังนะคะ ล้าวลงขาเลยค่ะ ปวดขาปวดหลัง ล้าวลงขา ล้าวแบบยืนไม่ได้เลยนะคะ
อือฮึ
วันไหนถ้ายืนนานๆในการทำงานออกกองเนี่ยค่ะ ต้องพี่ตากล้องต้องลากเก้าอี้มาให้นั่ง
อืม
แบบยืนนานๆไม่ได้เลยอะค่ะ
ค่ะอันนี้คือหลังคลอด
อือฮึ หลังคลอดค่ะ พอลุกเนี่ยค่ะ เสียงจะดังกรอบตรงหัวเข่าเนี่ยค่ะ ดังลั่นมากจนแบบ เอ้ย มันไม่ธรรมดาแล้วอะค่ะ
แล้วดูแลตัวเองรักษาตัวเองแบบไหนล่ะคะตอนนั้น
ตอนนั้นเรียกว่าทรมานได้เลยค่ะ เพราะว่าเราให้นมลูกอยู่ กินยาไม่ได้เลย
อืม
ยานวดยังไม่กล้าซื้อมาเลยค่ะ กลัวมีสเตียรอยด์
ค่ะ
เพื่อที่ว่ากลัวให้นมลูกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ทนค่ะ แล้วก็มีวันหนึ่งไปออกกองถ่ายเนี่ยค่ะ เจอพี่บอยพิษณุ ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว เขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเรามีน้องแล้ว เขาทัก เฮ้ย ก้อยทำไมโทรมจัง ก็เอ๊ะ โทรมโทรมคืออะไรโทรมคืออะไรโทรมคืออะไรไปวิ่งส่องกระจกดูโอ้โหฝ้ามาเต็มเลยค่ะ
เออ
ฝ้าฝ้าเต็มหน้าตรงนี้เลยค่ะเป็นปื้นเลยค่ะพี่แล้วก็คิดดูโอ้โหมีลูกคนหนึ่งมันพังขนาดนี้เลยเหรอ
ทั้งฝ้าทั้งผิว
ฝ้าผิวสุขภาพปวดหลังปวดขาปวดเข่า
ค่ะ ค่ะ
ผมร่วงหนักมากเลยค่ะตรงนี้บางไปเลยนะคะ เป็นร่วงเป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะรู้สึกว่าเออมีลูกคนหนึ่งนี่แบบมันพังเยอะมากเลยค่ะในฐานะแบบแม่หลังคลอดนะคะ
อืม แล้วพอคุณ คุณบอยทักแบบนั้น เราฉุกคิดขึ้นมาไปส่องกระจก แล้วยังไงต่อคะ?
ก็เลยเออเครียด <laughs> แอบเครียดเหมือนกันค่ะแล้วพอเลิกกองถ่ายค่ะพี่บอยบอกว่าก้อยเองจะปล่อยให้ตัวเองโทรมแบบนี้ไม่ได้นะมีลูกแล้วไม่อยากอยู่กับลูกไปนานๆเหรอไม่อยากไปไหนกับลูกแล้วมีคนทักว่าแม่สวยเหรอก็เลยเอาคอลลาเจนตัวหนึ่งมาให้ค่ะแนะนำตัวยูคอลลาเจนค่ะ
อืม ตอนนั้นน้องก้อยก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าพี่บอยทำผลิตภัณฑ์นี้อยู่
เคยเห็นแวบๆค่ะแต่ก็ไม่ได้อินใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ได้อินกับคอลลาเจนเท่าไหร่
จำไม่ได้ ค่ะ
ถึงทำงานในวงการนี้แต่ก็ไม่ค่อยอินกับคอลลาเจนเท่าไหร่รู้สึกว่ามันมันไกลตัวมันเป็นเรื่องไกลตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วพอรับมาทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
ประมาณสองประมาณสองอาทิตย์นะคะที่กินเข้าไปวันก็ไปออกกองปกติทุกวันเนี่ยค่ะออกกองปกติทุกวันรู้สึกว่าวันนี้เอ๊ะทำไมพี่ตากล้องไม่เอาเก้าอี้มาให้นั่งเพราะเราไม่มีท่าทางในการปวดเลย
อืม อืม ค่ะ
ไม่เอาเก้าอี้มาให้นั่ง รู้สึกว่าทำงานได้ทั้งวัน
อืม
รู้สึกเหมือนฟิตเหมือนตอนสาวๆ
อย่างนั้นเลย
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นมันนึกไปนึกมาอ๋อ สงสัยเพราะเรากินยูคอลลาเจนนี่เองแล้วก็ที่ชอบยูคอลลาเจนคืออะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
มันกินง่ายมากค่ะพี่มันชงน้ำเปล่าชงกับน้ำเปล่าเลยนะคะแล้วมันแป๊บเดียวค่ะมันก็ละลายแล้วก็ใสเลยค่ะแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะแล้วก็
อืม อ๋อ ค่ะ
บางวันนะคะบางวันถ้าถ้าลืมกินนะคะถ้าลืมชงน้ำกินเรากำลังกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาโรยใส่ข้าว กินพร้อมอาหารเลย
ต้องถามคุณออยว่าการทานแบบนี้ถูกต้องไหมคะ?
คือจริงๆเนี่ยทานได้เลยนะคะ เพราะว่า ยูคอลลาเจน Complex ของเรากระปุกนี้เนี่ยคือไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล และก็ไม่คาว คือจริงๆแล้วเนี่ยสามารถทานกับน้ำเปล่าได้แล้วนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นน้ำเปล่าหรือจะเป็นกาแฟก็ได้
ค่ะ
เอ่อ บางทีเนี่ยออยเองก็เอาไปทำแบบแกงจืด ทำกับข้าว
เออ
ใส่ยำก็ทำได้นะคะ
ค่ะ
และที่ดีกว่านั้นก็คือว่าเวลาที่เราชงคอลลาเจน หลายคนจะกังวลค่ะว่าคอลลาเจนนั้นจะเป็นก้อน
ใช่ กลัวไม่ละลาย
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือละลายแบบหมดจดเลย ใช่ค่ะ
อืม
ละลายง่าย
นะคะ อย่างนี้ต้องให้ คุณก้อยแนะนำ อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนเราทำงานคล้ายๆกัน หรือว่าวัยเดียวกันที่อาจจะมีปัญหาปวดหลังปวดเข่าผิวพรรณเริ่มไม่ค่อยดี
ค่ะ
แล้วก็เริ่มปล่อยตัว เขาควรที่จะหันกลับมาดูแลตัวเองยังไงบ้าง
เคยเป็นคนหนึ่งนะคะที่คิดว่าคอลลาเจนไม่ใช่เรื่องสำคัญในชีวิตเลย
อืม
ฉันทำไมฉันต้องกิน
ใช่
แต่พอมาถึงณวัยนี้อายุแตะสี่สิบมีลูกอีก สุขภาพมันเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะแล้วการดูแลตัวเองด้วยคอลลาเจนมันไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับปัจจุบันนี้ค่ะแล้วตัวก้อยเองอะค่ะไม่ได้กินคนเดียวนะคะ
ค่ะ
ให้แม่กินด้วยค่ะแม่ค่ะอายุหกสิบเจ็ดแล้วค่ะแต่ต้องเป็นคนมาช่วยเลี้ยงลูกเรา
อืม
แม่ก็จะก่อนหน้าที่จะมาช่วยเลี้ยงลูกก็คือจะมีปวดหลังปวดขาปวดเข่าของเขาอยู่แล้วตามภาษาคนแก่ใช่ไหมคะแล้วพอเราเอาเขามาเลี้ยงลูกเราเนี่ยค่ะอาการเขาหนักขึ้นพอเรามาเจอยูคอลลาเจนเนี่ยค่ะเราก็ให้แม่ทานสั่งครั้งหนึ่งแบบเยอะเลยนะคะแบ่งเรากินเองด้วยให้แม่ด้วยทุกวันนี้แม่ค่ะพี่หน่อยเชื่อไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปสนามเด็กเล่นกับหลานทุกวันเพื่อเล่นสไลเดอร์กับหลานค่ะ
โอ้โฮ ยังแข็งแรง กระดูกข้อเข่านี่ยังดีอยู่
แข่งใช่ค่ะสไลเดอร์ลงมาฟิวเล่นกับหลานได้ทุกวันค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรที่เราดีใจมากที่เราเจอยูคอลลาเจนตัวนี้ค่ะเพราะว่ามันช่วยทั้งสุขภาพเราเองด้วยแล้วก็ช่วยคนที่เรารักของคนที่เราเราเรารักด้วยอะค่ะ
ค่ะ เชื่อแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ตอนที่เห็นในห้องแต่งหน้าผิวเขาดีจริงๆนะคะ นี่ขนาดแบบสมบุกสมบันทำงานโดนแดดโดนลมนะคะ นี่เพราะว่าตัวเองดูแลตัวเองจากคำแนะนำของคุณบอย ช่วงนี้ต้องขอบคุณน้องก้อยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และช่วงหน้านะคะ คุณผู้ชมคะ เราจะกลับมาพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้คอลลาเจนคอมเพล็กซ์เกรดพรีเมียมตัวนี้ ดูว่าทานแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง พักครู่เดียวค่ะ
ฮอตไลน์สายสุขภาพ
ช่วงนี้นะคะ เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งค่ะ อายุ หกสิบ กว่าแล้ว มีปัญหาเรื่องของข้อขาการเดินเหินมันไม่สะดวกเลย แต่ณวันนี้เปลี่ยนไปอย่างไร เดี๋ยวกลับมาคุยกับเธอนะคะ คุณแม่อ้อยค่ะ สวัสดีค่ะแม่อ้อย
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกแม่อ้อยตามน้องๆกับน้องออยด้วยนะคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเดินไม่สะดวก ข้อเข่ามันติดขัด
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ดีขึ้นมากค่ะ
ลองลุกยืดเหยียดให้ดูได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อื้อฮือ
อืมก่อนหน้านี้ทำแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม
แข็งแรง
ไม่ได้ค่ะ
คะ
ก็จะปวด มันจะแป๊บๆ
อ๋อ
มีรู้สึกว่าปวดมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ปวดชนิดว่าต้องต้องออกจากงานนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คือทำได้คล่องเลยทำได้สูงด้วยนะ
คล่องคล่องมากออกกำลังได้
ค่ะ
ไปฟิตเนสได้สบาย
เพราะตอนนี้ออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะ ควบคู่ไปด้วย
ยืดเหยียดแล้วก็ไปฟิตเนสด้วย
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
คุณออยขาหลายท่านบอกว่าคอลลาเจนเวลาทานน่ะมันอาจจะทานยาก
ค่ะ ค่ะ
ให้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าชงยังไงทานยังไงต้องทานควบคู่กับอะไร
อา โอเค ได้เลยค่ะ เดี๋ยวออยจะมาชงให้กับทุกๆคนเนี่ยได้ดูกัน แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าพอฟังเรื่องราวแล้วเนี่ยสนใจกับโปรโมชั่น
ค่ะ
แล้วก็อยากจะได้ลองไปทาน วันนี้เนี่ยค่ะออยก็ได้มีโอกาสขอกับทางพี่บอยพิษณุมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่า
ขอราคาพิเศษนะ
ราคาพิเศษเลยใช่ไหมคะ โอเค วันนี้จัดให้แบบว่าโปรดีเฉพาะฮอตไลน์นะคะ สายสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะคะ กับ ยู Collagen Complex ค่ะ วันนี้ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รับไปเลย สอง กระปุก จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท
อืม
แต่ว่าสำหรับ หนึ่งร้อย สายแรกค่ะ รับเพิ่มไปเลยทันทีอีก สอง กระปุกนะคะ แล้วก็ได้รับไปเลยทันทีกับมาสก์ไฮยาลูรอนอีก สอง แผ่นด้วย
โอ้โฮ
แต่ว่าย้ำนะคะว่า หนึ่งร้อย สายแรก ดังนั้นเนี่ยวันนี้คุณผู้ชมค่ะ จ่ายทั้งหมดนี้คือจ่าย สอง ได้ไปถึง หก ชิ้นในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท อยากให้ดูนิดหนึ่งนะคะว่ามาสก์คอลลาเจนตัวนี้เนี่ยคือเอาไว้สำหรับมาสก์หน้า มีหลายคนถามว่าเอสมาสก์ที่ว่านี้เอาไว้ทำอะไร
อืม
ซึ่งตัวนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นไฮยาลูรอนนะคะ
ค่ะ
ที่มีความนุ่มชุ่มชื้นแค่แกะปุ๊บเนี่ยก็หยดละนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือแบบว่าแปะไว้ได้เลยนะคะ
อืม
ที่หน้าของเราแบบนี้ใช่
หลังจากล้างหน้าค่ะ
แล้วก็จะมีความนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยทีเดียว
อุ๊ยเสียดายค่ะรีบใส่ซองดีกว่า <laughs>
โอ้ยรีบใส่เนาะรีบใส่เนาะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้คุณผู้ชมคะต้องรีบโทรให้ทันนะคะ กับโปรโมชั่นนี้มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ค่ะ หรือว่า ไลน์ at ยู ที วี ค่ะ at ยู ที วี นั่นเองนะคะ จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะรูดบัตรได้ แล้วก็จองสิทธิ์ได้ด้วยค่ะพี่หน่อย
ค่ะ เรียกว่าจ่าย สอง
ได้หก
ได้หก โอ้เยอะนะคะ
เยอะมาก ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าชงยังไงคะ?
วิธีการชงง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้พอเราเปิดกระปุกขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับทางด้านของตัวกระปุกยูคอลลาเจนตัวนี้พี่เอ่อพี่หน่อยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผงโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นผงที่แบบสีออกเหลืองๆ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คุณผู้ชมสังเกตได้จะเป็นสีขาว
อืม มันสีขาวเลยอะ
แล้วก็เนียนละเอียดมากๆ นอกจากนี้เนี่ยคือแค่เราตักนะคะหนึ่งช้อนแบบนี้เทียบเท่ากับคอลลาเจนทั่วไปนะคะให้คุณค่ามากถึงสิบเท่า แค่หนึ่งช้อนนะคะแล้วก็เทลงไปแบบนี้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะชงกับน้ำเปล่าก็ได้หรือจะเป็นน้ำเย็นหรือหลายคนบอกว่าจะเป็นชากาแฟ
อืม
หรือจะเป็นอาหารได้หรือเปล่าได้นะคะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีแป้งแล้วก็ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่คาวโดยเฉพาะนะคะ
ละลายง่ายมากเลยค่ะ
ละลายง่ายไหมคะเนี่ยละลายหมดแล้วแล้วหลายคนบอกว่าจับตัวกันเป็นก้อนหรือเปล่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะว่าไม่เป็นก้อนเลยและที่สำคัญกระปุกนี้ค่ะเขามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยดังนั้นเนี่ยคนอิสลามก็ทานได้ค่ะพี่หน่อย
ค่ะ อืม แม่อ้อยคะ ก่อนหน้านี้ทราบว่าแม่อ้อยอะเดินติดขัดไม่ค่อยอยากจะเดินไปไหนเลย ลูกสาวต้องขอร้องให้ออกจากงาน และแม่อ้อยนะคะก็ต้องเสียดายเงินเกษียณเป็นแสนด้วย เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าแม่อ้อยทำงานอะไรที่ไหน แล้วก็งานมันหนักหนายังไงบ้าง
ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือทำงานเป็น supervisor of housekeeping นะคะก็คือแผนกแม่บ้านในตำแหน่ง
ค่ะ
operation นะคะก็คือต้องมีหน้าที่ในการตรวจห้องนะคะตรวจห้องแต่ละห้องแล้วก็การตรวจห้องเนี่ยก็คือต้องขึ้นลงบันไดนะคะเพราะว่าแต่ละฟลอร์เนี่ยมันจะมีห้องที่ต้องตรวจเนี่ยฟลอร์หนึ่งสองห้องฟลอร์หนึ่งห้องหนึ่งฟลอร์หนึ่งสามห้องเนี่ยคือตรวจเพื่อเพื่อจะได้ส่งห้องให้กับทางด้าน
อืม
reception ในการขาย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดการสะสมสะสมของการขึ้นข้อตามข้อเนี่ยมันก็ขึ้นลงมันก็จะปวด
อืม
ปวดคือทำงานมานานมันก็สะสมสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ข้อเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ เห็นบอกว่าหมดเงินค่าดูแลตัวเองไปเยอะมากหมดไปกับอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พบหมอทำกายภาพบำบัด อย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เราเนี่ยหายปวด
แล้วมาเจอคอลลาเจนของคุณบอยได้ยังไงคะ
ก็เพื่อนแนะนำนะคะเพื่อนเขาทานอยู่เขาเป็นอาการเดียวกับเราเขาปวดเหมือนกันคือปวดตามข้อ
ค่ะ
ตามเข่าเขาก็เลยบอกว่าลองทานดูเผื่อจะได้ดีขึ้น
ค่ะ
ก็เลยเลยทานดูค่ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นตามที่เพื่อนบอกค่ะ
ตอนนั้นเชื่อไหมเพราะว่าแม่อ้อยอะทานมาหลายยี่ห้อแล้วแล้วก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่ค่ะ
แรกๆเนี่ยเชื่อไหมคะ
แต่แรกๆก็ไม่ค่อยเชื่อ
ค่ะ
ไม่เชื่อก็เออลองลองดูลองดูลองดูควบคู่กับการกินยาแล้วก็กายภาพบำบัด
ค่ะ ค่ะ
มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นเรื่อย
ตอนนี้เดินขึ้นบันไดแล้วก็เดินช้อปปิ้งได้อย่างสบายเลยใช่ไหมคะ
ๆสบายมาก ใช่ค่ะ ก็คือลูกบอกลูกได้เลยว่าแม่สามารถไปเที่ยวได้เลยพาไปไหนก็ได้
ค่ะ
นี
ค่ะ
่
เห็นรอยยิ้มแล้วก็น้ำเสียงรู้เลยว่ามีความสุขมากขึ้นคุณออยแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทานแล้วมันดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราลดปริมาณลงได้ไหม หรือว่าหยุดทานได้ไหม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดในช่วงแรกๆก็ขอให้ทานอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ดูแลแล้วก็เมนเทนบำรุงร่างกายอย่างต่อเนื่องมากกว่านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และที่สำคัญคือในปัจจุบันนี้ออยว่าคนที่เป็นในเรื่องของกระดูกข้อต่อปวดอักเสบบวมแดงมีเยอะมากนะคะ เพราะว่าขาดคอลลาเจนที่จะเข้าไปเติมเต็มให้กับร่างกายเพราะว่าร่างกายของเรามันไม่สามารถสร้างเองได้แล้วดังนั้นค่ะวันนี้ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองเปิดใจค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ นอกจากคุณก้อยในช่วงแรกแล้วที่มาคุยกันนะคะ แม่อ้อยแล้ว มีใครอีกบ้างที่ทานแล้วผลเป็นยังไงแล้ว feedback กลับมาที่คุณออย
ค่ะก็ยังมีทางด้านของคุณโจนะคะซึ่งคุณโจท่านนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกระดูกแล้วก็ข้อต่อนะคะส่วนต่างๆที่มีอาการปวดบวมร้าวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสลองนะคะกับยูคอลลาเจนซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอลองแล้วเนี่ยเขารู้สึกด้วยตัวของเขาเองจริงๆว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันดีขึ้นทำให้มันเกิดการบอกต่อไปเรื่อยๆจนตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าในออนไลน์เองเนี่ยคือยอดขายคือพูดง่ายๆว่าเราผลิตสดใหม่แทบจะไม่ทันนะคะแต่ว่าวันนี้เราอยากให้คนไทยทั่วทั้งประเทศได้มีโอกาสลอง
อืม
ยูคอลลาเจนคอมเพล็กซ์กระปุกนี้ค่ะ
คุณออยคะขอโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ โปรโมชั่นวันนี้พิเศษมากๆเลยทีเดียวค่ะกับ ยู Collagen Complex นะคะวันนี้ให้คุณผู้ชมค่ะได้รับไปเลยสองกระปุกนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่มให้เลยละกันนะคะอีกหนึ่งร้อยสายสุดท้ายเลยเพราะว่าตอนนี้สายเข้ามาเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมรับเพิ่มไปเลยละกันค่ะอีกสองกระปุกใครที่ยกหูโทรศัพท์เข้ามาถือว่าโชคดีมากๆยังไม่พอนะคะออยยังให้มาสก์ไฮยาลูรอนิกส์นะคะไปอีกสองแผ่นสำหรับการมาสก์หน้าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราเท่ากับว่าวันนี้คุณผู้ชมซื้อสองนะคะแต่ได้ถึงหกชิ้นด้วยกันทั้งหมดนี้ค่ะจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 หรือ ไลน์ แอท ยู ที วี ตามหน้าจอจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางรูดบัตรได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ต้องรีบโทรเข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้สายเยอะมากจริงๆอะค่ะ และเนี่ยค่ะ อยากจะบอกว่า
ทิ้งไว้แล้วใสเหมือนน้ำเหมือนไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย
ทิ้งไว้ปุ๊บแล้วใสเหมือนน้ำถูกต้องแล้วนะคะ และก็ไม่มีกลิ่นด้วย และคนที่เป็นมุสลิมก็สามารถทานได้เพราะว่ามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะ
ค่ะ ทราบว่าตอนนี้แม้ว่าแม่อ้อยจะเกษียณมาแล้วใช่ไหมคะอยู่กับบ้านแต่ก็มีรายได้และมีความสุข
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่อ้อยทำอะไรคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายของ ยูคอลลาเจนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือออเดอร์เนี่ยก็ได้จากคนรอบข้างที่เขามีอาการเหมือนเรา
อ่า
เราก็แนะนำเขาว่าเออมันดียังไง เอ่อ กินแล้วเนี่ยพี่อ้อยดูพี่อ้อยเป็นตัวอย่าง พี่อ้อยก็หาย
ค่ะ
หายแล้วหายไม่ใช่หายทันที มันต้องกินทันเรื่อยๆ
ค่ะ
นี้เราเราก็เขาก็สนใจ ก็สั่งบางทีคนหนึ่งสองกระป๋องสามกระป๋องก็คือส่งไปให้
อืม
ก็มีความสุขกับการส่งของเดินไปส่งที่เซเว่นกลับมา คือเราได้ออกกำลัง activity ของเราคือออกกำลังแพ็คของส่งของอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นรายได้ ก่อนที่ระหว่างปลดเกษียณนะคะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆสำหรับใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาเรื่อง ปวดข้อปวดกระดูกปวดหลังนะคะผิวรู้สึกว่าไม่ค่อยสวยนะคะเริ่ม
อืม ค่ะ
เหี่ยวย่นหรือไม่ก็มีฝ้ามีกระนะคะอยากจะดูแลทั้งผิวทั้งเล็บทั้งผมสามารถดูแลได้อันนี้เป็นคำยืนยันจากคุณออยแล้วก็จากคุณก้อยแล้วก็แม่อ้อยด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะขอบคุณนะคะ
อืม ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้าเวลาเดิมคุณผู้ชมคะบ่ายโมงครึ่งกลับมาพบกันกับฮอตไลน์สายสุขภาพนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ